เรื่องของการเตรียมเอกสารเพื่อรอใช้สิทธิ์นะครับ ของบัตรสวัสดิการนะครับในปี 66 นะครับก็คือในปีนี้หลายคนนะครับ ก็ยังสับสนกันอยู่ว่า บัตรสมาร์ทการ์ดมันเป็นรูปแบบไหนบัตรสมาร์ทการ์ดจะเป็นรูปแบบที่ มีสีทองทองอยู่ด้านหน้านะครับทีนี้ ในการ เตรียมนะครับเตรียมตัวเพื่อใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเชื่อได้ว่าหลายคนที่ประกาศผลออกมาแล้วดีใจนะครับกระโดดตัวลอยเลยนะครับว่าผ่านแล้วโอ้โหทีนี้เราจะเตรียมตัว ใช้นะครับสิทธิของ ภาครัฐและนะครับเราจะได้ใช้วันที่1แล้วทีนี้มาตรวจสอบบัตรประชาชนของตัวเองโอ้โหบัตรเรายังไม่ได้ไปจัดทำเลยนะครับหรือบางคน อ้าวบัตรประชาชนฉันหายไปไหนนะครับทีนี้จะมีการ ต้องไปทำบัตรใหม่นะครับ ต้องไปทำบัตรใหม่นะครับท่านจะต้องไปทำบัตรใหม่เพื่อ ใช้บัตรเนี่ยนะครับในเดือนมีนาคมนะครับเพื่อใช้บัตรสมาร์ทการ์ดในเดือนมีนาคมทีนี้ทางภาครัฐก็ได้มีการแจ้งออกมาว่าจะเปิดจุดทำบัตรประชาชนในรูปแบบสมาร์ทการ์ดนะครับทีนี้ ท่านจะต้องมาดูว่า เอกสารที่ท่านจะต้องใช้ที่ท่านจะต้องเตรียมใช้เนี่ยท่านจะต้อง ใช้ เอกสารอะไรกันบ้างหลายคนยังไม่ทราบเลยว่าบางทีบัตรหายแล้วฉันจะต้อง ใช้ข้อมูลอะไรไปให้ทางอำเภอบ้างนะครับถ้าใครที่อยู่ทางภูมิภาคนะครับก็ จะต้องไป ทำบัตรที่อำเภอนะครับทีนี้แหละนะครับก็ จะต้องมาดูกันว่าท่านจะเตรียมตัวอย่างไรและใช้ข้อมูลอย่างไรในการทำบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพราะว่า เจ้าตัวบัตรสมาร์ทการ์ดตรงนี้นะครับก็ จะมีข้อมูลของท่านนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเลข13หลักนะครับวันเดือนปีเกิดเพศอายุต่างๆนะครับแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันนะครับศาสนานะครับสัญชาติและพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับเอาไว้อยู่ในบัตรในข้อมูลนี้เลยแล้วก็ภาพสแกนใบหน้าของท่านจะอยู่ในข้อมูลของ บัตรสมาร์ทการ์ดตัวนี้ด้วยนะครับรวมถึงนะครับบัตรนี้นะครับก็จะใช้ในการรูดซื้อสินค้าผ่านทางร้านค้าที่ร่วมรายการกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูว่า ท่านจะต้องเตรียม ข้อมูลอะไรกันบ้างนะครับใน การทำบัตรนะครับสมาร์ทการ์ดตรงนี้ผมก็จะมาย้ำเตือนให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดที่จะรับทำบัตรนะครับก็คือสำนักงานเขตและก็อำเภอตามภูมิลำเนาที่เราอยู่นะครับหรือจริงๆแล้ว การทำบัตรประชาชนนะครับสามารถทำได้ที่อำเภอไหนก็ได้ที่ท่านอยู่ใกล้ๆหรือสำนักงานไหนก็ได้ที่ท่านอยู่ใกล้ๆนะครับถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานครก็จะมีตามสถานีรถไฟฟ้า BTS ด้วยนะครับเช่นสถานีหมอชิดนะครับสถานีสยามนะครับสถานีพร้อมพงษ์นะครับสถานีอุดมสุขนะครับแล้วก็วงเวียนใหญ่นะครับ ซึ่ง ในการทำบัตรที่บริเวณ สถานีรถไฟ BTS เนี่ยนะครับเขาจะไม่รับทำในกรณีที่บัตรหายนะครับเขาจะรับทำในกรณีที่ทำบัตรใหม่เท่านั้นนะครับ และในกรณีที่บัตรประชาชนหายนะครับจะต้อง ไปติดต่อที่อำเภอหรือสำนักงานเขตเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับไปในช่วงวันและเวลาราชการแต่ถ้า สำนักงานเขตใดนะครับที่มีการ จัดตั้งไว้อยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับหรือสำนักงานเขตตามอำเภอใดนะครับหรือตามจังหวัดใดที่มีการ ทำงานนะครับล่วงเวลาในช่วง วันหยุดนะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยท่านก็ลองดูก็แล้วกันว่า ท่านสะดวกอย่างใดสะดวกที่จุดไหนท่านก็ไปทำที่จุดนั้นนะครับทีนี้ในเรื่องของเอกสารที่จะต้องเตรียมไปทำบัตรประชาชนถ้าในกรณีที่บัตรประชาชนหายหรือจะทำบัตรใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องเตรียมเอกสารทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็รูปถ่ายของผู้ที่ขอบัตรใหม่นะครับที่ราชการออกให้เอาไปไว้ด้วย เอาเพิ่มเติมไปด้วยหลายๆอย่างนะครับเช่นถ้ามีใบขับขี่ก็เตรียมไปนะครับหลักฐานการศึกษาหนังสือเดินทางนะครับแล้วก็ บัตรประชาชนใบเก่าที่หมดอายุในกรณีที่เราดูแล้วเอ้ยบัตรเราหมดอายุนี่นานะครับเราจะต้องไปทำการอัปเดตบัตรให้เรียบร้อยนะครับและคุณสมบัติที่จะทำบัตรประชาชนนะครับก็คือจะต้องมีสัญชาติไทยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านและมีอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาแจ้งให้ทราบสำหรับหลายคนที่ เตรียมพร้อม จะใช้บัตรสวัสดิการกันแล้วนะครับก็ ถ้าใครที่ผ่านผมก็ยินดีด้วยแต่ถ้าใครที่ไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูข่าวสุดท้ายกันนะครับมาติดตามข่าวสุดท้ายกันอย่าเพิ่ง หนีหายออกจากไปไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวสุดท้ายว่า กรณีที่ ท่านจะผ่านเนี่ย มีกี่เปอร์เซ็นต์กรณีที่ท่านจะไม่ผ่านมีกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องถัดไปนะครับเป็นเรื่องของวงเงินที่ อย่าลืมใช้ก็แล้วกันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ซึ่งในเดือนมกราคมนะครับงวดสุดท้ายที่จะโอนให้ก็คือในวันที่22มกราคมนี้เท่านั้นนะครับในวันที่20หรือวันนี้นะครับมีหลายคนถามเข้ามาว่าจะมีเงินโอนอะไรเข้ามา500นะครับนายเอกตรวจสอบให้หน่อยว่ามันมีจริงไหมนะครับต้องบอกตรงนี้เลยว่า ไม่มีนะครับไม่มีนะครับเงินสดจะโอนมาอะไรหรือท่านไปดูจากคลิปที่มันเป็นข่าวปลอมอะไรต่างๆตรงนี้แจ้งได้เลยว่าไม่มีเงินสดโอนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่20มกราคมเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับยืนยันเลยแหละนะครับยืนยันตัวโกงนั่นแหละผมอะนะครับมันไม่มีแน่นอนเพราะอาจจะเป็นคลิปข่าวปลอมนะครับว่ามีเงินเข้าวันนั้นวันนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเงินที่จะเข้าในงวดสุดท้ายของเดือนมกราคมก็คือวันที่22มกราคมสำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการเท่านั้นนะครับใครที่เป็นคนปกติไม่มีเข้าแล้วนะครับหมดแล้วรอใช้ในเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะครับทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนสุดท้าย ที่ท่านจะสามารถใช้สิทธิ์สำหรับบัตรสวัสดิการใบเก่าก็คือวันที่1กุมภาพันธ์จะได้รับเงินรูดซื้อสินค้า200และ300บาทตามปกติแล้วก็ค่าแก๊สนะครับเดือนมกราถึงมีนาคมเนี่ยนะครับ100บาท3เดือนนะครับทีนี้เดือนกุมภาเป็นเดือนสุดท้ายและเพราะว่ามันจะเปลี่ยน บัตรเป็นบัตรใหม่เพราะฉะนั้นท่านจะต้องรีบใช้เงินช่วยเหลือค่าแก๊สตรงนี้ให้หมดนะครับและเงินค่าเดินทางนะครับท่านก็ต้องรีบใช้ให้หมดนะครับ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับวันที่18กุมภาพันธ์จะเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ100บาทและ315บาทตรงนี้ท่านก็จะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนกุมภานะครับ และวันที่22กุมภาจะเป็นเงินเข้าของผู้พิการ200บาทสามารถกดถอนเป็นเงินสดได้ก็รีบใช้ให้หมดก็แล้วกันอย่าลืมใช้วงเงินในบัตรใบเก่าที่เป็น e-money ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีเงินที่สามารถกดถอนได้นะก็คือวันที่18ที่เข้ามาช่วยนะครับและวันที่22ที่จะเข้ามาช่วยสำหรับคนพิการนะครับบางคนเนี่ยก็ลืมไป บางทีมันมีเศษอยู่นะครับบางทีมีเศษ30 40 50 บาทตรงเนี้ยมันไม่สามารถถอนเป็นแบงค์ร้อยได้นะครับไม่สามารถถอนที่ตู้ ATM ได้ท่านก็ลืมไปเงี้ยขอให้ท่านเนี่ยตรวจสอบและเช็คกับร้านค้าด้วยนะครับว่าวงเงินในบัตร ที่สามารถใช้ได้ ของท่านยังมีเหลืออยู่ไหมนะครับให้ใช้ให้หมดภายในเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็มาแจ้งเตือนกันสำหรับวงเงินนะครับสำหรับในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับเตรียมเอกสารนะครับรอใช้สิทธิ์นะครับสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 ตรงนี้ก็มาขอย้ำชัดกับทุกท่านสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่าถ้าบัตรประชาชนหายให้รีบไปทำบัตรในรูปแบบสมาร์ทการ์ดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็น ข้อมูลมาฝากกันนะครับเผื่อบางคนเนี่ยบัตรยังเป็นรุ่นเก่าอยู่หรือว่าบัตรหมดอายุแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับมันจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ในเดือนมีนาคมนะครับให้รีบ เตรียมตัวไปทำบัตรกันให้เรียบร้อยนะครับ